เพื่อนๆครับมีคำถามว่า ฉันหรือผมยัง ไม่ได้เครื่องมือโฆษณาในสตรีมหรือ Reels อะ แต่ทำไมโฆษณาเข้าในคลิป เป็นเพราะอะไร ย้อนกลับไปตั้งแต่วันที่ สิบสอง กันยา ปีที่ผ่านมาที่ Facebook มีการอัปเดตครั้งใหญ่ที่บอกว่า มันมีอยู่ข้อหนึ่งผมจำไม่ได้นะครับ เพื่อนๆลองไปไล่กฎใหม่ของ Facebook ว่า คุณยอมรับไหมว่าถ้ามีโฆษณาเข้าในคลิปของคุณ ไม่ว่าจะเป็นคลิป Reels หรือคลิปสั้นหรือคลิปยาวอะไรก็ตามที่มีโฆษณาเข้าในคลิปของคุณ คุณจะยอมรับไหม ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้เปิด สร้างรายได้ ทั้งๆที่คุณยังไม่ได้ตั้งค่าอะไร คุณยอมรับไหม ยอมรับ นะครับ ถ้าคุณไม่ยอมรับ Facebook ก็จะยอมรับให้คุณเอง แต่ฉันเห็นโฆษณาเข้า มันแปลว่าอะไรพี่ แล้ววันหนึ่งสมมุติฉันได้ตั้งค่า นะครับ หรือสร้างรายได้แล้ว แล้วโฆษณาที่ มันวิ่งเข้าที่ผ่านมาเนี่ยในคลิปของฉันเนี่ย แล้วฉันจะได้เหรียญและฉันจะได้เงิน ไหม ไม่ได้นะครับ เพราะว่าการเข้าโฆษณาเนี่ยมันเป็นระบบของ Facebook ที่เขา นะครับสุ่มมา ฉะนั้นแล้วถ้ามีเหรียญขึ้น หรือเราได้ตั้งค่าหรือเป็นเหรียญหรือเป็นเซนนั่นแหละครับ คือเราได้แน่นอน ถ้าเราไม่ทำผิดกฎ อะไร นะครับ ฉะนั้นแล้วคือเราต้องยอมรับ แต่สิ่งที่เราต้องทำนั้น นั่นก็คือ พัฒนาคลิปของเรา นะครับ มุ่งเน้น คลิปว่าเราจะทำยังไงให้ได้ตั้งค่า นะครับทำยังไงถึงจะครบ หกหมื่น นาทีทำยังไงถึงจะครบ ห้าพัน ผู้ติดตามทำยังไงถึงได้ตั้งค่าใน Reels ทำยังไงถึงจะได้ตั้งค่าในสตรีม นะครับ ถ้าเราบอกว่าลงคลิปไปโอโฆษณามันเข้ามันมันมันไม่ได้แปลว่าเราจะได้เหรียญนะ นอกจากเราจะได้ตั้งค่า ของ Facebook เท่านั้น นะครับ และมียอดเหรียญที่ขึ้น ครบ หนึ่งร้อย เหรียญ เท่านั้น นะครับ ถึงคุณจะได้ ยอดเงินหรือรับเงินจาก Facebook เท่านั้นนะครับเพื่อนๆ